ประวัติไดโนเสาร์สไปโนซอรัส สไปโนซอรัสเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบในประวัติศาสตร์ และมีความโดดเด่นอย่างมากด้วยแผงกระโดงคล้ายใบเรือขนาดใหญ่บนหลัง รวมถึงการเป็นไดโนเสาร์กึ่งสัตว์น้ำตัวแรกที่มีหลักฐานชัดเจน สไปโนซอรัสมีชีวิตอยู่ในช่วงกลางยุคครีเทเชียส ประมาณ 100 ถึง 94 ล้านปีก่อน ซากดึกดำบรรพ์ของมันถูกค้นพบในทวีปแอฟริกา โดยเฉพาะในอียิปต์และโมร็อกโก ประวัติการค้นพบและชะตากรรมของฟอสซิล ในปี 1912 ริชาร์ด มาคราฟ ได้ค้นพบซากฟอสซิลบางส่วนของสไปโนซอรัสในโอเอซิสบาฮาริยา ประเทศอียิปต์ ในปี 1915 เอิร์นสโตเมอร์ นักบรรพชีววิทยาชาวเยอรมัน ได้ทำการศึกษาและบรรยายไดโนเสาร์ชนิดนี้อย่างเป็นทางการ โดยตั้งชื่อว่าสไปโนซอรัสเอยิปติคัส ซึ่งหมายถึงกิ้งก่ามีหนามข้างอียิปต์ แผงกระโดงมันเป็นเอกลักษณ์ของมันทำให้ผู้คนตื่นเต้นอย่างมาก โศกนาฏกรรมในสงครามโลกครั้งที่ 2 น่าเศร้าที่โครงกระดูกต้นแบบของสไปโนซอรัสที่สโตเมอร์ค้นพบได้ถูกเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ในเมืองมิวนิกประเทศเยอรมนี แต่ถูกทำลายไปพร้อมกับพิพิธภัณฑ์ จากการทิ้งระเบิดของฝ่ายสัมพันธมิตรในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ในปี 1944 ทำให้ข้อมูลเกี่ยวกับสไปโนซอรัสที่สมบูรณ์นั้น เหลือเพียงบันทึกและภาพวาดของสโตเมอร์เท่านั้น การค้นพบครั้งใหม่และข้อถกเถียง ในช่วงหลายทศวรรษต่อมา มีการค้นพบชิ้นส่วนฟอสซิลของสไปโนซอรัสเพิ่มเติมในโมร็อกโก ทำให้มีการศึกษาใหม่ๆเกิดขึ้น และมีการตีความลักษณะและพฤติกรรมของสไปโนซอรัสแตกต่างไปจากเดิมอย่างมาก โดยเฉพาะงานวิจัยในปี 2014 ที่นำเสนอหลักฐานว่าสไปโนซอรัสเป็นไดโนเสาร์กึ่งสัตว์น้ำอย่างแท้จริง ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่มีการถกเถียงและศึกษามากที่สุดในปัจจุบัน ลักษณะเด่นและพฤติกรรม ขนาด สไปโนซอรัสถือเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมา โดยคาดว่ามีความยาวประมาณ 15-16 เมตร 49-52 ฟุต และน้ำหนักอาจสูงถึง 6.8-20 ตัน แม้การประมาณการน้ำหนักจะแตกต่างกันไปตามการศึกษา ซึ่งใหญ่กว่าไทแรนโนซอรัสเล็ก และกิกาโนโตซอรัส แผงกระโดงบนหลัง ลักษณะเด่นที่สุดคือ แผงกระโดงขนาดใหญ่ที่ยื่นออกมาจากกระดูกสันหลัง สูงได้ถึง 1.8 เมตร หรือ 6 ฟุต เชื่อว่ามีหน้าที่หลายอย่าง เช่นการแสดงผลเพื่อดึงดูดคู่ครอง การควบคุมอุณหภูมิร่างกาย หรือแม้แต่การช่วยในการว่ายน้ำ โครงสร้างที่ปรับตัวสำหรับน้ำ สไปโนซอรัสมีลักษณะเฉพาะที่บ่งชี้ถึงการใช้ชีวิตกึ่งสัตว์น้ำ กะโหลกศีรษะและฟัน มีกะโหลกศีรษะที่ยาวและแคบคล้ายจระเข้ มีฟันรูปกลมไม่หยัก คมรากหนัก เหมาะสำหรับการจับปลาที่ลื่น ตำแหน่งรูจมูก รูจมูกอยู่ค่อนข้างสูงบนหัว ช่วยให้หายใจได้เมื่อหัวบางส่วนจมอยู่ในน้ำ ขาหลังสั้นและกระดูกหนาแน่น ขาหลังค่อนข้างสั้นเมื่อเทียบกับลำตัวที่ใหญ่โต และกระดูกมีความหนาแน่นสูง คล้ายกับสัตว์น้ำในปัจจุบันที่ช่วยให้การดำน้ำ หางคล้ายใบพัด การค้นพบล่าสุดบ่งชี้ว่า หางของสไปโนซอรัสมีลักษณะแบนคล้ายใบพัด ซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญที่ใช้ในการขับเคลื่อนตัวเองในน้ำ อาหารเป็นสัตว์กินเนื้อ โดยหลักฐานบ่งชี้ว่ากินปลาเป็นอาหารหลัก เช่นปลาสลามยักษ์และปลาปอด นอกจากนี้ก็อาจล่าไดโนเสาร์ขนาดเล็ก หรือสัตว์เลื้อยคลานอื่นๆที่อยู่บนบกหรือในน้ำได้ด้วยเช่นกัน ความสำคัญในปัจจุบัน สไปโนซอรัสเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่สร้างความตื่นเต้น และจุดประกายจินตนาการของผู้คนทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากการปรากฏตัวในภาพยนตร์จูราสสิกพาร์ค 3 ที่แสดงการต่อสู้กับทีเร็กซ์ นอกจากนี้การค้นพบอย่างต่อเนื่อง และการตีความใหม่ๆเกี่ยวกับลักษณะกึ่งสัตว์น้ำของมันทำให้สไปโนซอรัสเป็นหนึ่งในกรณีศึกษาที่น่าสนใจที่สุด ในการเข้าใจวิวัฒนาการ และการปรับตัวของไดโนเสาร์สู่สภาพแวดล้อมที่หลากหลาย